ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรมทรัพย์สินทางปัญญาลงพื้นที่ส่งเสริมสินค้า GI จังหวัดยะลา ผลักดันสินค้าชนิดใหม่เข้าสู่ระบบการคุ้มครอง GI ยกระดับผลิตภัณฑ์ประมงน้ำจืด หนุนการท่องเที่ยวสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 17 และ 18 มกราคมที่ผ่านมา อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้นำทีมลงพื้นที่จังหวัดยะลา ผลักดันปลาพลวงชมพูต้นน้ำป่าฮาลาบาลา และปลานิลสายน้ำไหลเบตง ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ตัวใหม่ของจังหวัดยะลา โดยคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม และนำรายได้สู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาได้อย่างยั่งยืน นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากล่าวว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานลูกพันธุ์ปลานิลแก่กรมประมง ซึ่งขยายจากพันธุ์ปลาที่สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะจากประเทศญี่ปุ่นถวายเมื่อปี 2508 โดยกรมประมงได้ขยายพันธุ์และแจกจ่ายแก่ราษฎรไปเพาะเลี้ยงเพื่อความอยู่ดีกินดีของปวงชนชาวไทย สร้างรายได้จนเป็นสัตว์เศรษฐกิจจนถึงปัจจุบัน และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงส่งเสริมการอนุรักษ์ฟื้นฟูพันธุ์ปลาท้องถิ่นเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนให้คนในท้องถิ่น โดยในปี 2543 ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลาพวงชมพูและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงมีพระราชสวนีเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเลี้ยงพันธุ์ปลาดังกล่าวเพื่อเป็นอาชีพสู่เกษตรกรในพื้นที่กรมทรัพย์สินทางปัญญามีภารกิจสำคัญด้านการส่งเสริมการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เพื่อยกระดับสินค้าอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่นนำมาสู่การสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืนโดยในครั้งนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาลงพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อพบหารือกับเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงปลาพลวงชมพูต้นน้ำป่าฮาลาบาลาและปลานิลสายน้ำไหลเบตงเพื่อผลักดันร่วมกับจังหวัดยะลาขึ้นทะเบียน GI นำมาสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มและยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนชาวยะลา สำหรับปลาพลวงชมพูต้นน้ำป่าฮาลาบาลา เป็นปลาท้องถิ่นหายาก พบมากในลุ่มแม่น้ำปัตตานี และลุ่มแม่น้ำสายบุรีของจังหวัดยะลา สามารถเลี้ยงด้วยระบบน้ำไหลจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ลักษณะเด่นคือลำตัวของปลา มีสีชมพู ครีบหลังและครีบหางเป็นสีแดง เนื้อปลามีลักษณะเนื้อนุ่ม ขาวเหมือนสำลี รสชาติหวานอร่อย เกล็ดมีสารคอลลาเจน จึงนิยมทานทั้งเกล็ด มีราคาสูงถึง 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อกิโลกรัมส่วนปลานิลสายน้ำไหลเบตง มีการเพาะเลี้ยงมากในบริเวณเทือกเขาสันกาลาคีรีของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีลักษณะเด่นคือส่วนหัวเล็ก ริมฝีปากบนและล่างเสมอกัน ลำตัวสีเทานวลจนถึงดำ เนื้อปลาแน่น สีขาวละมุน รสชาติหวาน ไม่มีกลิ่นโคลน เนื่องจากกระแสน้ำที่ไหลตลอดเวลา ทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำสูงกว่าบ่อปลาทั่วไป ราคาขายอยู่ที่ 90-100 บาทต่อกิโลกรัม อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากล่าวด้วยว่าทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาตั้งเป้าผลักดันให้ปลาพลวงชมพูต้นน้ำป่าฮาลาบาลา และปลานิลสายน้ำไหลเบตง ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลา โดยคาดว่าทั้งสองสินค้าจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม และเป็นตัวแปรสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดยะลา สร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไป และสำหรับชุมชนใดที่สนใจจะขึ้นทะเบียน GI สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญาทางหมายเลขโทรศัพท์ 1368 ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th